ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ทุกคนในการสร้างอนาคตที่ดีให้กับเด็กๆ และความห่วงใยไปยังเด็กและเยาวชนไทยทุกคน พร้อมทั้งขอเป็นกำลังใจในการมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เรียนคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลตำบลกมลาไสย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2569 ณ บัดนี้ครับ
ของเราได้จัดบูธนะครับ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะท่านตอนนี้ซึ่งตอนนี้นะคะท่านนายกเทศมนตรีท่านคณะผู้บริหารนะคะ ซึ่งคณะผู้บริหารของเราได้ร่วมแจกขนมดองนะคะ ก่อนที่น้องๆจะได้รับทุนการศึกษานะคะ ซึ่งปีนี้นะคะเทศบาลตำบลกมลาไสยของเรานะคะ มีขนมมาแจกน้องๆอย่างมากมายนะคะ ในการนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคณะผู้บริหารและก็ท่านวีรันวรานิชนะคะนายกเทศมนตรีตำบลกมลาไสยนะคะนางสาวพิจิตราทองคงรองนายกเทศมนตรีตำบลกมลาไสย
เชิญมาชมหุ่นยนต์และหุ่นยนต์โรงเรียนกมลาไสยได้นะครับผม ได้เลยนะครับทั้งหุ่นยนต์เลยนะครับอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าทางอำเภอกมลาไสยของเราก็อยากได้หุ่นยนต์หรือว่าเป็นใหญ่ของเราเหมือนกันนะครับ เชิญชวนนะครับผมพี่น้องๆนะครับมาลองเรียนรู้กับประสบการณ์หุ่นยนต์หรือว่าเทคโนโลยีดูนะครับว่า
คุณนะเนี่ย
มีหลายๆเรื่องให้เราน่าสนใจดูนะครับ
นี่ก่อนนะเนี่ยเสื้อเขียวจากฝั่งนู้นนะครับเนี่ย
ใช่ครับเสื้อเขียวจากอนุบาลเทศบาลครับผม
อนุบาลส่วนที่ฝั่งเราก็คือน้องชิปบอกใช่ไหม
หยุดผมก่อนนะ
เอาไง
พอเต้นอะไรเด้อเกือบลุกซ้ำโอเคมาไม่ตี
ท่านถัดไปเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านนายกมอบและท่านนายกก็ให้น้องเข้ามายืนรอนะคะ เราจะถ่ายรูปพร้อมกันทั้ง 12 ชุมชนพร้อมกันนะคะหนูมายืนก่อนเจ้าหน้าที่ค่ะ ท่านนายกมอบมายืนเรียงกันเลยลูกยืนมาเรียงกันครั้งเดียวเลยค่ะ แล้วก็ คนที่3นะคะเด็กหญิงอภิชยาพรพิบลจากชุมชนขุดกว้างหนองโกหมู่3ตำบลหลักเมืองค่ะ
เลือกเด็กสุภาพดีประจำปีพุทธศักราช 2569 เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีนี้นะครับ ขณะนี้ท่านนายกกำลังมีทั้งขนมนมเนยเยอะแยะ
เยอะมากนะคะ
มากมายก่ายกอง
จะประชาสัมพันธ์ว่าต่อไปน้องๆในชุมชนอย่าลืมนะคะรักษาสุขภาพนะคะให้ผ่านเกณฑ์เด็กสุขภาพดีนะคะน้องๆจะได้มารับมอบรางวัลนะคะเหมือนน้อง12ชุมชนในวันนี้นะคะ
นะครับ ว่า
น้องมาพร้อมกับผู้ปกครองรู้สึกจะวุ่นวายนิดนึง
ครับผม
นะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นการมอบเด็กกตัญญูกตเวทีประจำปีพุทธศักราช 2569 นะคะซึ่งได้ผ่านการคัดเลือกจาก 12 ชุมชนนะคะ
ในเขตเทศบาลของเรานะครับ
ค่ะเราก็จะขออนุญาตมอบ เชิญทั้ง 12 คนเลยนะคะท่านประธาน
เชิญทั้งที่สองชุมชนนะครับ
นะคะค่ะ
นะ
สำหรับเด็กกตัญญูกตเวทีประจำปีพุทธศักราช
ซึ่ง
2569 ในวันนี้นะคะขอแสดงความยินดีกับ น้อง ขอท่านประธานจะขออนุญาตมอบทีละคนนะคะค่ะคนแรกนะคะจากชุมชน กับดวงหมู่หนึ่งตำบลหลักเมืองนะคะเด็กหญิงนันทิตาพิพัฒน์ดีค่ะ ขออนุญาตนะคะน้องต่อไปนะคะเด็กหญิงกมลพัฒน์รัตนจันทร์ มามอบทีละคนนะคะ เชิญท่านประธานทางด้านหลัง และขอแสดงความยินดีกับเด็กชายอนันต์จันมาหมู่ 15 ตำบลกำมะลาไสยค่ะ ค่ะ
ถุงละ 1,000 บาทนะครับ ถุงละ 1,000 บาทนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านนายกยืนด้านหลังน้อง มองกล้องค่ะ มองกล้องแล้วนะ มองกล้องแล้วค่ะหนูหนูเอามองกล้องนะคะมองกล้องใหญ่แล้วก็ยิ้มนะคะ
ตรงนี้ถ่ายรูปนะครับลูกๆนะครับ
พร้อม3 4ยิ้มได้ค่ะ
โช ว์ซอง นายกคณะผู้บริหาร ท่าน สมาชิกสภา
ค่ะ เด็กชายสุทธินันท์ดอนกระจง เด็กหญิงอัฐวดี เมืองมัจฉา เด็กชายกิติศักดิ์โพนเงิน
เรียบร้อยนะครับจอเข้าไปหาผู้ปกครองได้นะครับลูก
เสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาไทย จนแอวลัน
ครับเริ่มเลยครับ พี่แบ๊กพี่แบ๊กสุดยอดครับน้องน้องน้องเริ่มเลยเนี่ย
ที่ระลึกนะครับเอาไว้ ลงปฏิทินในปี หน้านะครับ
ค่ะก็ขอบคุณการแสดงจากโรงเรียนกมลาไสยนะคะ แล้วก็
กุดโอภาสนะครับ บัตรประชาชนท่าน หล่นหายนะครับติดต่อรับได้นะครับ
น้ำใสวรนาม 4 เด็กชายปองคุณคงเมืองจบ 5 เด็กชายธีรพัฒน์ศักดิ์
ถ้าผมเป็นเด็กๆสมัยนั้นไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนทีได้ขนาดนี้นะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
เก่งมาก